เหนื่อยละปล่อยมือละโอ้เฮ้ย
Climb.
ก็อันนี้น่าจะเป็นโหมดฝึกนะทุกคน เอา กด กดอะไรวะเนี่ย อ่า นี่เกาะ อือโอ้โอ้ยโอ้โห อ่า แล้วก็ อือ แล้วก็ไปมือขวา แล้วก็ แล้วก็เกาะไอ้ที่เกาะไม่ได้วะ โอเคครับทุกคน เรื่องฝึกนี่ช่างก่อน อ่า เราผมว่าเราเก่งแล้วอ่ะ จริงๆเราเก่งแล้วแหละเออ เกมมันบั๊กครับ ไม่ต้องไปสนใจครับ เกมมันบั๊กเฉยๆผมจะปีนตรงนี้แล้วกัน เออ ดูง่ายดีนะ เออ ผม ผมว่าผมเก่งแล้วอ่ะ อ่ะ ปีน แล้วก็มือซ้าย อือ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  แม่เอ้ยมันยากจังวะ อ่า มือ มือซ้ายก่อน อ่า มือซ้าย มือขวา เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ไปมือ มือซ้ายดิไป เออ เออ มือขวา เอ้ย เอ้ย มือซ้าย มือซ้าย กูหลบ อืม มือขวา มือขวา มือขวาแล้วก็ไป ไอ้เหี้ยช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย ไอ้เหี้ย ทำไมมันโหดจังวะ โอเค ใจเย็นทุกคนใจเย็น ใจเย็นทุกคนอ้าว อือ อีคิดทำไมมันยากจังวะเออนั่นแหละก็เออนั่นแหละจับไป จะไปจะไปจะไปไปมือซ้ายมือซ้ายมือซ้ายปล่อยมือซ้ายปล่อย เออเออนั่นแหละมือซ้ายปล่อยเลยเออ เฮ้ย ผมเริ่มเริ่มไปแล้ว เริ่มไปแล้วทุกคน มันก็ปล่อยดิเอ้าเออ เออ มือขวาปล่อย ไอ้เหี้ยกูเริ่มไปแล้วมาดิ มือขวาเอ้ยมือซ้าย ผมเริ่มไปแล้วทุกคนผมเริ่มไปแล้ว อีไปดิ มันไม่ถึงมันไม่ถึงวะ เออ ซ้ายปล่อย ซ้าย ไม่ไปไปตรงนั้นอืออือโอ้โอ้ถึงโอ้ถึง อ๋อ เออ เฮ้ย เฮ้ยถึงวะ อี กูเหนื่อยเลยไอ้เหี้ยกูเหนื่อยทำไมมันเกาะไม่ถึงวะเหนื่อยละปล่อยมือละโอ้เฮ้ย เปิดปล่อยมือ เออ มันเหนื่อยวะเหี้ยเล่นยากชิบหายเลยโอ้โหมึงก่อได้ไงวะ เอ้ยมันก็โหดไป เฮ้ย เหี้ย เออ ฮะคืออะไรอ่ะ คลิป โอ้ ปวดหัว เกมเหี้ยอะไรวะเนี่ย เกมเล่นนี้ได้เลยนะเกม ไม่รู้ซะแล้ว
ไม่รู้ซะแล้วใครเล่นอ่ะ
ไม่รู้ซะแล้วใครเล่นเกมเนี้ย อือนั่นแหละอุ้ย แววมีแวว มีแววเออนั่นแหละ เฮ้ย เกือบตก เฮ้ยเฮ้ยถึงโอ้โห เฮียในที่สุดก็ถึง ทุกคนถึงแล้วไอ้เหี้ย อะ สรุปคือ เฮ้ยเอ้า เอ้ากูติดเอ้าเอ้า โอ้โอ้กลับมาแล้ว ฮ่า เหี้ย แล้วยังเหนื่อยฮะ โอเค โอเคขึ้นมาแล้วไงต่อ ขึ้นมาแล้วไงต่อ อืมอ๋อกูตกอีก ต่อวะ โอเคขึ้นมาตรงนี้